เดินทางกับสองเราเล่าเรื่องบนถนน สายลมพัดผ่านคืนนี้มันอบอุ่น
สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับสองเราเล่าเรื่องนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนขี่มอไซค์จากโคราชนะครับ เดินทางไปมหาชัยนะ
รถไฟฟ้า
ไปด้วย adv350 นะครับ
ท้องฟ้ามีดาว เสียงหัวเราะคลอคืนสำราญด้วยเรา เราสองเดินทาง คืนที่สวยเราฝัน ทุกอย่างก้าวแห่งเราไกลแค่ไหนไม่สำคัญ ร่างข้ามทางทางเหมือนฝันสัมผัสเอง น้ำตาลในกาแฟหวานอ่อนอมคมเล็กๆทุกรอยยิ้มสดใสเป็นพลังให้เราทุกเรื่องราวผ่านไปกลายเป็นความทรงจำเราสองเดินทางคืนที่สวยเราฝัน ทุกอย่างก้าวแห่งเราไกลแค่ไหนไม่สำคัญ ร่างข้างทาง เหมือนฝันสัมผัสเอง น้ำตาลในกาแฟหวาน
ออกเดินทางตอน 4:41 นาทีนะครับ มุ่งหน้าสระบุรีกรุงเทพนะครับ ตอนนี้เราอยู่ถนนหมายเลข2นะ จะวิ่งเข้าสู่ถนนมิตรภาพนะครับ เมื่อคืนขี่รถจากมหาชัยนะครับ มาโคราชนะ มาถึงที่นี่ตอนเที่ยงคืนนะครับ ก็ยังไงอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับสำหรับการเดินทางของสองเราเล่าเรื่องนะครับ ก็จะเดินทางอยู่ประมาณนี้แหละครับ ขี่จากมหาชัยมาโคราชนะ แล้วก็จากโคราชไปมหาชัยนะครับ เส้นทางที่ใช้ประจำก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ออกเดินทางกันต่อครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะ ตอนนี้เริ่มมีดำนาครั้งใหม่แล้วนะครับ โซนนี้น่าจะ มีน้ำพอให้ทำนารอบที่2นะนี่ครับ น่าจะเป็นนาปลัง เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ ถนนมิตรภาพครับ ตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลข2นะ เป็นเส้นเลี่ยงเมืองโคราชนะครับ อันนี้มาจากขอนแก่น ว้าว บรรทุกของไว้เต็มลำเลยครับ นี่ครับเข้ามาสู่ถนนมิตรภาพแล้ว ตอนนี้ แสงแดดแยงตานะครับตอน 4:54 น.นะครับ ตอนนี้ผมปรับเสียงไมค์ลงเป็น -5 นะครับ เมื่อคืน ค่อยๆปรับมาเรื่อยๆนะจาก -3 แล้วก็มา -4 นะครับตอนนี้ปรับเป็น -5 นะ เพราะว่าทดสอบเสียงไมค์ตอนที่ฟังจาก กล้องเนี่ยรู้สึกว่า ไมค์เสียงดังเกินไปนะครับเป็นไมค์บลูทูธนะครับสามารถเชื่อมต่อกับ DJI Osmo Action 5 Pro ได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องต่อ ตัวรับสัญญาณใดๆทั้งสิ้นนะสามารถเชื่อมต่อกับกล้องได้โดยตรงนะครับ ก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่ต้องต่อสายให้ยุ่งยากนะแล้วก็เวลาที่ฝนตกเราไม่ต้องเก็บกล้องนะครับ ตอนนี้เรามาถึงโรงงานซีเกตแล้วนะครับ จะให้ดู มุมกล้องของ DJI Osmo Action 5 Pro นะครับ ตอนนี้ผมถ่ายย้อนแสงอยู่นะ ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าแสงที่ได้แล้วก็ภาพที่ได้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เป็นภาพ ย้อนแสงนะเราเดินทางมาได้ 25 กิโลเมตรแล้วครับอัตราสิ้นเปลืองตอนนี้ทำได้ 25 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็เมื่อคืนใช้น้ำมันไป 1 ถังนะครับจากที่ผมเคยขี่มาก็ใช้ 1 ถังนะครับสำหรับ adv350 นะ น้ำมัน 1 ถังสามารถวิ่งได้ประมาณ 290 โลถึง 300 โลนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ครับผมโอเค 1 ถังวิ่งได้ถึงโคราชผมโอเคครับ เราวิ่งตามพระอาทิตย์อยู่นะครับ ทางแยกไปขึ้นมอเตอร์เวย์ M6 นะครับ ตรงนี้เป็นด่านสีคิ้ว อาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าเป็นย้อนแสงนะครับนี่ครับ ซ้ายมือตรงนี้นะ สระบุรีกรุงเทพมอเตอร์เวย์ M6 ครับ แต่ของเราขึ้นไม่ได้นะเราเป็นมอเตอร์ไซค์ครับ ขึ้นได้เฉพาะรถ4ล้อเท่านั้น ปกติเส้นนี้รถจะติดมากนะครับวิ่งมาจากสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับมาบรรจบกับเส้น จากนครราชสีมาตรงนี้นะครับ อัตราสิ้นเปลืองของรถทำได้ตอนนี้ 25.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ กับระยะทาง 53 กิโลเมตรครับ ว้าวบรรยากาศเย็นลงมาแล้ว เมื่อคืน 20 องศานะถือว่าเย็นมากเลยครับ กลับไปถึงบ้านต้องผิงไฟครับ บรรยากาศกำลังดี บรรยากาศแบบนี้ครับขี่รถสบาย ขี่รถสนุกครับไม่ร้อน ไม่เหนื่อย ไม่หงุดหงิดนะครับ นี่นะครับมอเตอร์เวย์ M6 ข้างบนเรานะ พระอาทิตย์เข้าตาแบบนี้เบรกกันหมดเลยครับมองไม่เห็น นู่นนะครับไม่รู้ว่ามุมกล้องเป็นยังไงนะตอนนี้แสงเข้าตาผมเต็มๆเลยครับ โอเคเราต้องเข้าเลนกลางนะครับเพราะว่าถนนแบบนี้ขี่ลำบากครับ ขอปาดเข้าไปหน่อยนะครับโอเค ฝั่งขวามือของเราก็จะเป็น เขื่อนลำตะคองนะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือคลองไผ่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ ข้างล่างของถนนมอเตอร์เวย์ M6 ครับว้าว บรรยากาศแบบนี้ดูสวยมากเลยครับ นี่ครับแสงลอดส่องผ่านถนนมอเตอร์เวย์มานะ นี่ครับ แสงแดดอ่อนๆนะครับ ลอดส่องกับถนนมาดูสวยไปอีกแบบนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์กลับก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับทำไงได้เรามันชาวสองล้อนะครับต้นไม้เริ่มแห้งแล้วนะครับ ช่วงหน้าฝนนี้คือต้นไม้จะเขียวนะตอนนี้เริ่มออกเป็นสีน้ำตาลแล้ว เริ่มมีสีน้ำตาลแซมมากับ ใบสีเขียวนะครับขอแทรกกลางหน่อยนะครับ ว้าวดูเส้นนี้สิครับโอ้โห นี่นะครับถนนที่สวยที่สุดของ ถนนมิตรภาพนะครับนี่ ไม่รู้ว่าในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับมอเตอร์เวย์นะครับขึ้นจากหินกองนะครับ หินกองสระบุรีนะ วิ่งเข้าโคราชนะครับ ระยะทางน่าจะประมาณ 160-170 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวคอยชมกันนะครับว่าเส้นทางจะเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้ เดินทางโดยมอไซค์ก่อนนะครับว้าวพาชมบรรยากาศ ถนนสวยๆนะครับถนนมอเตอร์เวย์ M6 ครับผม ตอนนี้เป็นการทดสอบไมค์นะครับ DJI Mini นะครับ จับคู่กับ กล้อง Osmo Action 5 Pro นะครับเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ต่อโดยไม่ใช้ตัวรับสัญญาณนะเสียงมีขาดหายบ้างหรือเปล่านะครับ เสียงมีกระตุกบ้างไหมนะ สามารถมาใช้ในหมวกกันน็อกได้หรือเปล่านะครับเป็นทางเลือกสำหรับเพื่อนๆได้ไหมอย่างนี้นะครับ ทดสอบโดย2เราเล่าเรื่องครับผม ตอนนี้ถนนโล่งๆครับใช้ความเร็วได้นะ ผมก็พยายามคุมความเร็วไม่ให้เกิน120นะครับ แต่ตอนนี้มา124แล้ว บรรยากาศยามเย็นครับตอนนี้ 5:28 น.นะครับ น้ำมันเหลือ3ขีด มุ่งหน้าเข้าสู่ อำเภอปากช่องนะครับ เราเดินทางด้วย adv350 นะครับ ช่วงล่างถือว่านิ่งมากนะครับ รถเรามีไปทำชามมาใหม่นะครับ เป็นชามของช่างกิ้งนะ สูตร 1K1 นะครับ สูตร กึ่งซิ่งกึ่งทัวริ่งนะ ถ้าใครสนใจก็ไปดูในคลิปได้นะมีถ่ายคลิปไว้อยู่ครับ บรรยากาศแสงสีส้มนะครับ เขาใหญ่ชิดซ้ายนะครับกรุงเทพสระบุรีตรงไปครับผม ถ้าใครจะไปเขาใหญ่เลี้ยวซ้ายนะครับ แต่คิดว่าตอนนี้ไม่มีใครเลี้ยวแน่นอนนะครับต่างคนต่างมุ่งเข้ากรุงเทพนะครับ ถนนเลนซ้ายค่อนข้างขรุขระนะ ถ้าเป็นไปได้ให้วิ่งเลนกลางนะครับ R15 ครับผม2คัน ความโชคชัยครับผม รถไม่เยอะเท่าไหร่ มีความคาดหวังว่าจะถึงบ้านไวขึ้นนะ รุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่ ขอผู้น้อยไปก่อนนะครับ ตามมาข้างหลังเต็มเลยครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็แซงผม จุดหมายต่อไป มวกเหล็กครับผมพี่ๆฮาร์เลย์นะครับตามหลังมานะครับ มากันหลายคันมากออกมาจากฟาร์มโชคชัยนะครับพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว โดยครับแสงสีส้มสวยมากให้แสงสว่างนำทางเราไปนะครับ ตอนนี้เรามาถึงทางลงเขากลางดงแล้วนะครับขี่ลงทางชันแบบนี้หูอื้อครับ เพื่อนๆมีวิธีแบบไหนที่ช่วย ให้คลายหูอื้อได้บ้างครับ บางคนก็บอกว่าให้อมลูกอมบางคนก็ ให้กลืนน้ำลายนะ ไปนั่งฮาร์เลย์ สระบุรีครับผมตรงไป ขอออกขวาก่อนฝั่งซ้ายนี่หลุมเยอะเหลือเกิน ตามขบวนพี่ฮาร์เลย์ไปนะครับ ขอไปด้วยคนนะ ขอดูเทคนิคการขี่ของพี่ๆหน่อยนะครับผม ไม่ค่อยซอกแซกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ซีซีเราต่างจากเขาเยอะนะเราตามเขาไม่ทันหรอก แต่ก็พอได้ครับ ขอผมไปด้วยคนนะครับจะได้ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนดูด้วย ไม่เคยร่วมขบวนกับใครเลยนะปกติก็ ขี่กันอยู่2คนนะครับ สองเราเล่าเรื่องนะแต่เล่าอยู่คนเดียวนะครับ ผมไม่กล้าทักทายพี่ๆนะ ผมไม่ได้ตั้งใจจะแซงนะครับคือจังหวะมันได้เองนะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมยังออกขวาไม่ได้เลยครับรถตามหลังมา เดี๋ยวผมจะเสียขบวนครับขออนุญาตนะ เดี๋ยวเสียขบวน ถือว่ารถไม่ติดนะครับ ตรงนี้จะถึง แก่งคอยแล้วนะครับ ใกล้จะถึงพระใหญ่แล้ว หูผมยังอื้ออยู่เลยครับ นี่ครับพระใหญ่นะครับองค์พระใหญ่ตอนนี้ พระอาทิตย์ตกดินแล้วเป็นแสงทไวไลท์นะครับนี่นะครับบรรยากาศทไวไลท์ แสงเป็นยังไงผมถ่ายได้หรือเปล่านะ ตอนแรกนึกว่าทไวไลท์จะหมดนะตอนนี้เริ่มเป็นทไวไลท์อีกแล้วครับก็คือเหมือนเราขี่ตามแสงนะ นี่ครับแสงสวยมากแสงสีส้มนะครับ ว้าว แต่ถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่รู้สึกว่าตรงนี้มีการเก็บ อุปกรณ์ก่อสร้างออกไปแล้วนะครับ ก็เลยทำให้รถไม่ค่อยติด ปกติอุปกรณ์ก่อสร้างจะอยู่ข้างทางรถก็จะติดเยอะนะช่วงนี้นะครับ ตอนนี้อุปกรณ์เก็บออกไปหมดแล้วนะครับ นี่ครับถ่ายบรรยากาศเหมือนเราได้ร่วมขบวนกับพี่ๆฮาร์เลย์นะครับ ว้าว มากันแล้วลูกพี่ผมหลบให้ก่อน ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวตามไป ไปเร็วมากแต่ว่ารถดูนิ่งมากเลยครับวิ่งมาได้133กิโลเมตร ซัดอย่างเดียวนะซัดให้ทันเวลาขากลับน่าจะใช้น้ำมันเยอะกว่าขามาเพราะว่าเมื่อกี้ซัด ตามพี่ๆเอา95เต็มถังครับ ตอนนี้เติมไป350 บาทนะครับ 9.58 ลิตรนะ ขามาเติมไป400 บาทนะ ขอบคุณครับ เลี่ยงเมืองสระบุรี เส้นนี้รถจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็จะมืดนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่ามีเพื่อนร่วมทางเยอะอยู่ครับ ไฟสปอตไลท์ช่วยได้เยอะครับ เราวิ่งจากเส้นเลี่ยงมาได้สักพักนะครับ ก็จะมาเจอสะพานสูงๆแบบนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นไฟแดงนะครับข้างหน้า รถก็วิ่งสะดวกดีครับ อุณหภูมิ 27 องศาครับตอนนี้ ถือว่าเย็นเลยทีเดียว เพราะว่าเขตแถวนี้น่าจะเป็นทุ่งนานะครับ อุณหภูมิก็เลยเย็นลงมานิดนึงไฟแดงนะครับ เราจะเข้าหนองแคนะครับซ้ายมือ เลนข้างในรถติดมากเลยครับติดกว่าที่คิดนะครับถนนเส้นนี้ไม่แน่ใจว่าติดอะไรนะติดกว่าทุกครั้งที่ผมมานะตอนนี้ถึงแยกภาชีแล้วนะครับไปแคมปิ้งที่ไหนมาครับเนี่ย หลุมเยอะนะครับ ตอนนี้เราเข้าเขตสระบุรีหนองแคแล้วนะครับ ตอนนี้ 6:50 น.นะครับ อุณหภูมิ30 องศา อัตราสิ้นเปลืองทำได้ 26.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก่อนถึงเค้กบ้านสวนครับรถติดแงกเลยครับ ไม่รู้ว่าติดตรงไหนบ้างนะตอนนี้ยังไม่ได้พักรถเลยนะครับมีจอดเติมน้ำมันนิดนึงวิ่งมาได้179 กิโลเมตรแล้ว มาเจอรถติดยังไงต่อครับเนี่ย ฝั่งเลนในก็ติด เลนนี้ก็ติดครับ เค้กบ้านสวนไม่ได้แวะ วิ่งเลนซ้ายแบบนี้ถนนไม่ค่อยดีครับ ตอนนี้รู้สึกปวดเมื่อยแล้ววิ่งมาได้180 กิโลเมตร ทุ่ม 10 นาทีนะครับ ติดอยู่ตรงนี้น่าจะ10 กว่านาทีได้แล้วยังไปไหนไม่ได้นะครับเลนซ้ายก็ วิ่งกันเต็มนะครับ จะตกร่องน้ำหรือเปล่าครับนั่น ตกร่องน้ำหรือเปล่าครับนั่น นี่ครับมีงานก่อสร้างนะ ไม่มีเครื่องจักรนะครับ เข้าเขตวังน้อยอยุธยาครับ ถนนพังมากเลยครับตรงนี้ วงแหวนฝั่งตะวันตกนะครับ บางปะอินบางบัวทองนะครับ เหลืออีกประมาณ70โลก็ถึงบ้านเราแล้วครับ ตอนนี้วิ่งมาได้219กิโลเมตรนะครับ อัตราสิ้นเปลืองทำได้ 26.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม อุณหภูมิหน้าจอจับได้29องศาครับ ตอนนี้มุ่งหน้าเข้าสู่ อำเภอบางใหญ่ครับจังหวัดนนทบุรี รถก็ค่อนข้างหนาแน่นนิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งพ้นจากรถติดมานะ รถก็ยังมีสะสมอยู่นะครับ น้ำมันหมดไปขีดหนึ่งแล้วครับ เติมน้ำมันไป350บาท ท้องฟ้ามองเห็นดาวชัดเจนครับ รถโล่งครับทำความเร็วได้ เข้าสู่ถนนมีไฟแล้วครับ ทำให้ขี่ง่ายหน่อย สว่างแล้วครับ บางบัวทองนนทบุรีครับ ใกล้ถึงบ้านเราแล้ว วิ่งมาทั้งหมด240กิโลแล้วครับ อยู่ประมาณ 40-50 โล เข้าสู่เมืองหลวงแล้วนะครับ บรรยากาศเมืองหลวง พรุ่งนี้ต้องทำงานต่อนะครับ กับเวลาตอนนี้ สองทุ่ม 10 นาทีนะครับ เซ็นทรัลเวสเกต วันนี้ว่าจะออกเส้น พุทธมณฑลสาย 4นะครับ จะไม่ไปพระราม 2นะ ตอนนี้พระราม 2รถน่าจะติดน่าดูเลย ยังไม่ได้จอดพักเลยนะครับมีจอดเติมน้ำมันนิดนึง ก็รอบนี้กะว่าจะ ยิงยาวจนถึงบ้านเลยนะครับอีกประมาณ40โลครับผม ร่างกายน่าจะไหวอยู่ครับ40โลน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ สองทุ่ม 11 นาที เราไปนครปฐมครับเข้าขวา เราจะวิ่งออกเส้นสาย 4นะครับ ถนนไฟสว่างเลยครับเส้นนี้ พุทธมณฑลเลี้ยวซ้ายนะครับ ถ้าไปศาลายาตรงไปครับผม สมุทรสาครก็เลี้ยวซ้ายนี่แหละครับไปเส้นทางพุทธมณฑลนะ แล้วก็วิ่งออกเส้นพุทธมณฑลสาย 4ครับ สมุทรสาคร ตรงไปนะครับ ใกล้ถึงบ้านแล้วอีกนิดเดียว ตอนนี้อยู่บนถนนสาย 4นะครับ กำลังจะวิ่งเข้าเขตสมุทรสาคร บรรยากาศ ตอนนี้เวลา สามทุ่ม 27 นาทีครับ รถไม่ค่อยเยอะ ทุกคนน่าจะเข้าบ้านนอนหมดแล้ว แต่ของเรายังอยู่บนท้องถนนนะครับ นี่ครับป้ายครับผม ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสมุทรสาครอย่างเป็นทางการนะครับ เข้าเขตสมุทรสาครแล้ว ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วบ้านเราจะได้นอนพักผ่อน พรุ่งนี้จะได้ทำงานต่อครับ มีวันหยุดแค่วันเดียวแค่วันอาทิตย์ ใช้ให้คุ้มค่าครับกับการเดินทาง ถนนโล่งมากครับ ถ้าไปวิ่งเส้นพระราม2รถน่าจะติดน่าดู โอเคทุกคนตอนนี้ขี่รถมาถึงทางเข้าบ้านแล้วนะครับ ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับอัตราสิ้นเปลืองนะครับผมในการเดินทางนะ ใช้น้ำมันไปทั้งสิ้น1ถังนะประมาณ400 บาทนะครับอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 26.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะก็มี จังหวะเร่งแซงบ้างนะครับความเร็ว ผมใช้อยู่ที่ประมาณ 110 120 ประมาณนี้นะครับลากยาวๆนะ ระยะทางทั้งหมด 296 กิโลเมตรนะครับกลับมาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะ มาถึงตอนเวลา 3 ทุ่ม 40 นาทีนะครับขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่รับชมจนถึงตอนนี้นะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับการเดินทางผมก็จะมีประมาณนี้นะครับขี่ไปโคราชนะครับแล้วก็ขี่จากโคราชกลับมามหาชัยนะครับก็ออกเดินทางตั้งแต่เมื่อวานนะเมื่อวานตอนทุ่มหนึ่งนะ ไปถึงบ้านตอนเที่ยงคืนนะครับทำภารกิจที่บ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ออกจากโคราชตอนประมาณ4 โมงเย็นนะ4 โมงครึ่งนะครับมาถึงที่มหาชัยเป็นเวลา 3 ทุ่ม 42 นาทีนะครับเรียกง่ายๆว่า one day trip ก็ได้ครับแค่ได้กลับไปบ้านก็ชื่นใจแล้วนะครับวันหยุดมีแค่ วันเดียวนะครับไม่ได้หยุดหลายวันนะโอเคยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับรอบหน้าไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม